จากบัดนี้ก็มาพอไปถึงเมืองจีน พ่อก็จะไปซื้อที่เขาขาย สามพันหกร้อย ล้าน สามพันหกร้อย
อืม
ล้านนี่คนคนนั้นนี่เขามีเมียสองคน พ่อนี่มีเมียสองคน
อืม อ๋อครับ
เมียหลวงนี่มีลูกอยู่หกคน เมียน้อยมีอยู่คนหนึ่ง
อืม อืม
แล้วเมียน้อยนี่ไปทำพิธีทำให้สามีหลง
อืม
<laughs> เขาเขาจะมีวิชาแบบนี้เหมือนกัน เหมือนกับวิชาเขมร
อืม
หมอเขมร หมอแขก หมออันนี้เขาจะทำได้ไง
อันนี้อันนี้คือสินแสพ่อบุญธรรมเป็นคนพูดเอง
พอ เป็นคนพูดเอง
ครับแต่ขณะนั้นหลวงพ่อยังเป็นอยู่ใน
ว่าให้ ก็ต้อง
คาบของพระสงฆ์
ก็ อยู่อยู่อยู่ในพระเนี่ย
ไปที่เมืองจีนเลย
ไปเมืองจีน
อู่ฮั่นในปัจจุบันนี้นะฮะ
อู่ฮั่นในปัจจุบันเนี่ยซูเป่ย
อืมครับ สูเป่ย
ไอ้ตรงตรงที่อยู่ในอยู่ซูเป่ยแต่ซูเป่ยมันขึ้นอู่ฮั่น
อืมขึ้นกับเมืองอู่ฮั่นครับ
ขึ้นกับเมืองอู่ฮั่นเสร็จแล้วพ่อนี่ทำไงจะไปซื้อซื้อนี่หกคนลูกเมียหลวงเขายอมเซ็นแต่ลูกเมียน้อยเขาถือกรรมสิทธิ์ว่าพ่อนี่ไปแอบทำพินัยกรรมให้เมียลูกเมียน้อย
อืม อืม
ลูกเมียน้อยไม่ยอมเซ็นเขาจะเอาคนเดียวเขาจะขายเอาคนเดียวแต่ลูกเมียหลวงนี่เขายอมว่าขายแล้วมีลูกเท่าไหร่เจ็ดคนนี่นะเจ็ดคนนี่เขาแบ่งเท่ากันหมดเขายอมแต่เมียน้อยลูกเมียน้อยไม่ยอมแล้วหนีไปหลายประเทศเลยเขาก็ตาม
อืม อืม อืม
ตามด้วยวิธีไหนเขาก็ทำพิธีของเขาทำพิธีทางไอ้อะไรพิธีทางสินแสเขานะ
อืม ครับ
เขาก็ว่าอยู่ตรงไหนยังไงก็เหมือนกับเรดาร์จับนะเขารู้ติดตามอยู่ปีหนึ่ง
อืม อืม
พอได้มาแล้วได้มาแล้วกำหนดวันวันนี้ให้หลวงพ่อสึกไปแล้วก็ทางนั้นเขาก็จะมาจากออสเตรเลียทางเราก็จะไปจากเมืองไทยไปเจอกันที่อู่ฮั่นไปเจอกันอู่ฮั่นแล้วก็ไปรับรับเซ็นเราเป็นเจ้าของที่ดินหนึ่งพันเอ่อสามพันหกร้อยไร่
อืม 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 หกร้อยล้าน
หกหกร้อยไร่หกร้อยล้านเนี่ยแล้วก็แต่งงานวันนั้น
อืม โอ้โห
เอ่อเสร็จแล้วพอก่อนจะถึงวันนั้นเหลืออีกเวลาอีกห้าวันหลวงพ่อไปอ่านหนังสือพระไตรปิฎกเล่มที่สี่สิบแปดเล่มที่สี่สิบแปดนี่จำหน้าไม่ได้เป็นลูกเศรษฐีไปฆ่าฆ่าฆ่าแมลงเป็นจำนวนมากมีตั๊กแตนเป็นต้น
อืม
ตายแล้วไปเกิดเป็นเปรต
อื
<laughs> ไปเกิดเป็นเปรตพอตรงถึงตรงนี้อ้าวเราก็บวชมาได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยถ้าไปอยู่ในสวนนี้เนื้อที่
ม
สามพันหกร้อย ไร่ฉีดยาครั้งหนึ่งแมลงจะตายเท่าไหร่
อืม
หมื่นตัวนี้อยู่ไหมไม่ไม่น่าอยู่นะครั้งหนึ่งอ่ะอ่าก็ถ้ากว่าเราจะตายนี่ไม่รู้เอารถสิบล้อสักสิบคันหรือร้อยคันมาขนจะหมดหรือเปล่า
ฮะ อืม
ไม่เอาตอนนี้ <laughs> ไม่เอาแต่ถ้าเราทำตัวให้ดีถ้าอยากมีอะไรมีภรรยาอยากแต่งงาน ไปแต่งเป็นอะไรเป็นนางฟ้า เป็นเทพบุตรนี่ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี่มีนางฟ้าเท่าไหร่หนึ่งพันดีกว่ามนุษย์อีกตั้งเยอะแยะ
อืม
ไอ้คิดไปงั้น
อดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่า
เอออดอดเปรี้ยวไปกินหวานแล้ว
นะสรุปแล้วหลวงพ่อ
ไม่
ไม่ไป
ไม่ไปพอไม่ไปพ่อก็มาจากนู้นเลยมาจากออสเตรเลียมาถึงอู่ฮั่นนี่ก็ลงจากเครื่องบินเขาก็ถามเขาเรียกเอ่อเรียกหลวงพ่อว่าไต้ซือไต้ซืออยู่ไหนนะ
อืม อ่า
พอไม่มีใครตอบมองหน้ากันมองหน้ากันไปมาเสร็จแล้วหงายหงายทั้งเป็นเลย
เป็นลมเหรอ
เป็นลมล้มล้มทั้ง
โอ้ นัดกันไว้ขนาดนี้ถ้าเป็นมั่นเหมาะเลย
นั่นเลยเขาบอกว่า
ครับ
เข็มขัดหัวเข็มขัดนาฬิกา นาฬิกาข้อมือแหวนลงทุนไปห้าล้านเหมือนกัน
อืม
ซื้อซื้อไว้ให้ลูกชายแต่งงาน
ซื้อไว้ ให้
วันแต่งงาน
ให้หลวงพ่อใต้ซื้อเนี่ยนะ
ให้ได้ซื้อเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ห้องห้องที่จะอยู่นะประดับไว้ทั้งทั้งหมดเลยนะหมดไปห้าล้านอีก
อืม
จะให้ไปอยู่ตรงนั้น ผลสุดท้ายพอเราไม่ไปพ่อเลย ล้มทั้งยืนป่วยหนักเลยตอนนี้
อืม
หนึ่งเดือนผ่านไปไม่ยอมพูดยอมจากับใครเลย
โอ้โห
ก
อืม็
เป็นว่างานนี้ เขาทำยังไงแต่งไม่ได้เพราะเราไม่ไปเจ้าบ่าวไม่มี เขาก็เลยแก้หน้าว่ามีคนมาแอบรักไอ้ผู้หญิงคนนี้อยู่เขาก็เลยโทรไปหาคนนั้นมาเข้ามาแต่งงานแทนแทนแทนตัวเรา
อืม อืม อืม
เสร็จไปก็ผ่านไปผ่านไป
ก็มีการสวมรอย
สวมรอยผ่านไปอีกหนึ่งปีพ่อก็บอกว่า รักษาหายแล้วก็จะมาจะมาสร้างโบสถ์หลังนี้ สร้างโบสถ์หลังนี้
อืม
งบไปให้หนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
อืม
ถ้าไม่พอยังไงก็ค่อยค่อยเอาต่ออีก จะให้ จะให้เสร็จ เสร็จแล้วก็ อาม่านี่เขามีลูกสะใภ้เป็นคนเวียดนามเป็นนางงามเป็นนางอะไรก็เรียกว่าถ้าเมืองไทยก็เรียกว่านางสาวไทยนะอันนั้นก็นางสาวเวียดนาม
อืมนางสาวเวียดนามโห
นางสาวเวียดนามเขาไปไปเยี่ยมว่าตอนนั้นลูกสะใภ้ก็คลอดลูกคลอดลูกเป็นผู้ชายด้วยก็เลย
อืม อืม
แกล้งถามว่า อาม่าตอนนี้อยู่ไหนอยู่เวียดนามนะเอาไปทำอะไรไปเยี่ยมลูกสะใภ้ก็คลอดลูกอ่ะ เขาเป็นนางงามประจำเวียดนามเป็นนางสาวเวียดนามนะ ก็เลยแกล้งพูดว่าอาม่า แล้วเขาไม่มีน้องสาวเลยน้องสาวคงจะสวยเหมือนกับพี่ไหมมีมีมัน
อืม
อ่าแล้วถ้ามีก็บอกอ่าบอกเตี่ยไปขอให้หน่อย
อืม
ไอ้นี่พูดเล่นกันนะ
ครับ
พูดเล่นเลยบอกเตี่ยไปขอให้หน่อยนะ อ่ามีอยู่สองคนจะเอาคนไหนเอาคนโตหรือคนเล็ก อ่าลูกสะใภ้อายุเท่าไหร่สามสิบสองนะเราก็ไล่ลงมาว่าเอ๊ะคนโตเขาคงจะสามสิบหรือยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดคงอยู่ประมาณนี้แหละเมื่อเกินนี้ไอ้คนเล็กก็คงว่ายี่สิบห้ายี่สิบหกไปทำนองนั้น
ครับ
บอกเอาคนเล็กกันแล้วกันนะ
อืม
พอแค่นี้เขาหัวเราะกันหัวเราะกันใหญ่เลย
อืม
หัวเราะจนเยี่ยวราดเลยแหละ หัวเราะมากเลยเอาอาม่าหัวเราะทำไมอ่ะ
ครับ
โอ้รู้ไหมว่าคนเล็กอายุเท่าไหร่นะ เจ็ดขวบ
<chuckles>
เขาก็เลยโทรไปบอกเตี่ยเขาอยู่นู้น อยู่ที่ตอนนั้นเนี่ยเตี่ยอยู่ที่ออสเตรเลีย
ครับ
รักษาตัวอยู่ออสเตรเลีย เสร็จแล้วก็ร้องไห้อีก ว่าโอ้โหลูกเราเนี่ยมันเพี้ยนหนักเลยเนี่ย
อืม
ขอคนอายุไล่เลี่ยกันให้ไม่เอา จะไปแต่งกับเด็กอายุเจ็ดขวบ
อืม อืม
สงสัยมันอาการหนักเลยนะ ไม่ไม่ธรรมดาเลยนะ
อืม
พอผ่านไปได้ประมาณสักสิบห้าวันหรือยี่สิบวันเนี่ย
อืม
เขาก็มามาดู ว่าไอ้นี่ไอ้ศรีธนญชัยเขาเรียก เขาเรียกเราไอ้ศรีธนญชัยเนี่ย
อืม อืม
มันตีวัวกระทบคาดหรือเปล่าเนี่ย มาดูมาดูผู้หญิงว่ามันมันหน้าตาเป็นแบบไหนทำไมจะอยากแต่งงานด้วย
อืม
พอเสร็จแล้วก็มาพอมาที่ไหนได้
อืม
โอ้โหไอ้ศรีธนญชัยไอ้ลูกแก้วเนี่ย
อืม
มันตีวัวกระทบคาดเนี่ยมันจะเอาคนโตมันก็บอกว่าคนเล็ก
อืม
มาเห็นแล้วเอาไปด้วยเลย ว่าสวยกว่าพี่สาวอีกนะท่าน
อืม อืม
โอ้ตอนนั้นมีคุณอะไรคุณโอ๊คลูกชายของทักษิณนี่ไปเยี่ยมไปเยี่ยมโดยทำท่าจะไปจีบนะตาเขียวเสียเลย
อืม อืม
ไปอยู่โรงพยาบาลหมออยู่โรงพยาบาลจะมาจีบก็คุยไม่ได้ พ่อนี่เขาจะตาเขียวเลยห่วงไว้ให้ลูกชาย
อืม เขาจะห่วงไว้ให้ลูกแก้วเลย
เอ้ยห่วงไว้ ลูกแก้วเลย
ครับ
พอผลสุดท้ายก็ กำหนดวันแต่งว่าเขาหายแล้วเขาจะแต่งจะขอน้ำพระราชทานจากในหลวงรเก้า ไปทำแล้วก็จะถ่ายวีดีโอถ่ายอะไรออก
อืม
อะไรทั่วโลกเลยว่างั้น
อืมโครงการใหญ่มาก
โครงการใหญ่มากเลย พอมาคิดดูแล้วเอ๊ะ ความสุขของมนุษย์เรานี้ด้วยได้ชั่วคราวไม่ยืนยาวนานไม่กี่ปีจะถึงสามปีห้าปีหรือเปล่าหรือจะข้ามปีหรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยวเราก็ตายแล้ว
อืม พอเริ่มเริ่มปลงอีกแล้ว
เออมาอีกแล้วเนี่ย
<laughs> เหมือนเดิมอีกแล้ว
เออถามว่าอยากจะสึก
เออ
อยากจะสึกนึกแล้วเสียวกลัวจะโศกที่ว่าโชคกลัวจะช้ำน้ำตาไหล
อืม
ที่ว่ารักจริงจังกลัวเปลี่ยนไปเพราะว่าใจของคนไม่แน่นอน มาคิดตรงนี้ได้ก็โอ้โห
อืม
ยศลาภสุขสรรเสริญเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างหนึ่งผลสุดท้ายมายังไงก็ไปอย่างนั้นมาตัวเปล่าก็ไปตัวเปล่า
อืม อืม
เอาอะไรไปไม่ได้เลยตัดสินใจไม่เอาแล้ว พอตอนนี้แหละพ่อหนักเขาอีกนะจนผลสุดท้ายตอมใจตายพอดีเลย
อืม อืม โอ้โหเปลี่ยนใจครั้งที่สอง
ครั้งที่หนึ่งเรียกว่าไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครั้งที่สองนี้
ครับป่วยป่วยเป็นเดือนเลย นี่ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองนี้ ตาย
โอ้โห
ถึงกับตาย
ครับ
ไอ้เงินเงินที่ว่าจะให้ก็ยังไม่ได้ เราก็ไม่กล้าเอาเพราะอะไรเขามีลูกอยู่สามคน
อืม อืม
สามคนนี้เป็นลูกชายทั้งหมดเลยเขาก็จะมาทวงหนี้บุญคุณเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะเงินเราก็หาได้
อืม
เราก็มีสติมีปัญญาพอจะหาได้จะเอาเท่าไหร่ก็หาเองอย่าไปเป็นหนี้บุญคุณเลยชาติที่แล้วเนี่ยเราก็เป็นหนี้บุญคุณเขาพอแล้วแต่ชาตินี้อย่าได้เป็นอีกเลยนะอ่ามันก็เป็นนิยายเรื่องยาวอันนี้ย่อๆนะถ้า
อืม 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 ครับ
มีเวลามากก็เล่าพิสดารนี่โอ้ทั้งสนุกทั้งตลกเนี่ย อ่าทั้งอะไรไปแต่ง แต่งอะไร แต่งคำกรบ้างไปคติธรรมอะไรประกอบด้วยเขาสินแสทั้งแปดคนนี้เขาจะหัวเราะกันขึ้นเลยว่าไอ้นี่
อืม
ไอ้ลูกศรีธนญชัยจริงๆเลยไอ้ลูกลูกแก้ว
อืม
<laughs> แต่พ่อเขาก็เลย
เขาก็พูดพูดไทยได้หมดเลย
ว่า พูดได้นิดหน่อยแต่เขาเขาก็
อืม
ฟังรู้เรื่องเพราะว่าอยู่อยู่เมืองไทยนานนะ
ครับ
อยู่หลายปีเลย
ครับสรุปสรุปแล้วก็เอ่อสมบัติที่เมียหลวงมีลูกเจ็ดคนเมียน้อยหนึ่งคนแล้วหลวงพ่อก็เลยตัดสินใจที่จะไม่เอาสมบัติเลย
อยู่ ไม่ไม่เอาเลย
ครับ
ก็ไม่เอา